สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก CMD Super Fast นะครับ ทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ช่วยเกี่ยวกับการรีตัวไวกับมีดแทงไวขึ้นนะครับ มี 3 โหมดให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นโหมดพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวมันโหลดเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงนะครับ ส่วนใครที่ลง Atlas หรือว่าเป็น Windows Custom นะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ ให้เรารอสัก 10 วิ 15 วินะครับ โปรแกรมจะทำงานครับ แล้วลองไปเล่นดูนะครับ ว่าไม้กับมีดจะแทงไวขึ้นหรือดีตัวไวขึ้นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมเล่นเลยนะครับ
Yo.
Bankroll to the top, baby.
This shit ghetto motherfucking boy, man. We play with a real gun, no G toy, man. Yeah. What's up? ไม่ต้องมาถามว่ากูเนี่ย who I am เด็กสลัมดูข้าวหลาม still do my thing. They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่า talk กับ fuck with my man. We on the same thing, we do the same shit. กูไม่สนมึงมากับใครแต่ who the fuck you came with, man? ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับ hit man มีกัน30อยู่ในคลิปแต่